สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพิสูจน์นะคะทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ พีทาโกรัส ซึ่งมีเป็นหน้าตาก็คือเป็นสูตรนะคะก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสอง ซึ่งวิธีที่จะนำมาพิสูจน์ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายนะคะที่เหมาะกับเด็กมัธยมก็สามารถเข้าใจได้นะคะ โดยเรานะคะจะใช้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ที่มีความยาวฐานเนี่ยเป็น a หน่วยนะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ยเป็น b หน่วย แล้วด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ มีความยาว c หน่วยค่ะเสร็จต่อไปเราก็จะนำสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มาตั้งไว้ แล้วเรา copy ขึ้นมา แล้วเราก็นำมาหมุน ให้สูงกับยาวฐานเนี่ยต่อกันนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปนี้ขึ้นมา เป็นสามเหลี่ยมรูปที่ 1 ต่อกับสามเหลี่ยมรูปที่ 2 แล้วสามเหลี่ยมรูปที่ 3 ก็มาจากการขีดสองเส้นตรงนะคะ เชื่อมที่ปลายยอดมุมนะคะ แล้วก็ฐานตรงนี้นะคะ จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปที่ 3 ขึ้นมา ซึ่งสามเหลี่ยมรูปที่ 1 นะคะ ฐานของเราก็จะยาว a หน่วย แล้วก็สูง b หน่วย แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉาก c หน่วย ด้านนี้ก็จะเป็น a หน่วย b หน่วย แล้วก็ c หน่วย เสร็จ ทีนี้เราจะนำรูปเดิมเนี่ยนะคะ Copy มาวาง ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูขึ้นมา ต่อไปเราก็จะมาทำงานพิสูจน์แล้ว โดยจะใช้สูตรการหาพื้นที่นะคะ ของรูปนี้ก่อนนะคะของเราเนี่ยก็จะมีรูปสามเหลี่ยม 3 รูปใช่ไหมคะ ต่อกันอยู่ เราก็จะนำพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมรูปที่ 1 นะคะ เป็นเขียนนี้ก่อนดีกว่า พื้นที่รวมนะคะ เท่ากับพื้นที่รูปสามเหลี่ยม รูปที่ 1 บวกด้วย พื้นที่ รูปสามเหลี่ยม รูปที่สอง สายกลางนะคะ บวกด้วยความจริงก็เขียนยาวไปเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเว้นไว้ให้รูปนี้นะคะ บวกด้วยอีกรูปก็คือรูปที่สาม พื้นที่รูปสามเหลี่ยม รูปที่สาม โอเค ต่อไป พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่งก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง เป็นเศษ1ส่วน2คูณฐานก็คือ a คูณสูงก็คือ b บวกด้วยเศษ1ส่วน2คูณฐานก็คือ a คูณสูงก็คือ b แล้วก็บวกด้วย รูปที่3ก็คือรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นฐานมันยาว c นะคะ สูงก็สูง c เหมือนกัน ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2 c คูณ c ได้ c ยกกำลังสองนะคะ โอเค เราจะสังเกตได้ว่า เราจะมาจัดได้สวยๆกัน ซึ่งสังเกตได้ว่ามีตัวร่วมอยู่นะคะ ก็คือเศษ1ส่วน2แล้วก็นำเศษ1ส่วน2ออกมา แล้วก็คูณด้วยวงเล็บแรกก็คือ a b นะคะ ก็บวกด้วยวงเล็บที่2ก็คือ a b แล้วก็บวกด้วยที่เหลือก็คือ c กำลังสองอันนี้จะเป็นพื้นที่รวมของรูปแรกก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปสี่เหลี่ยมคางหมูของเรากันนะคะ ซึ่งตรงฐานตรงนี้นะคะ จะยาวเป็น ไม่ใช่ฐานสิเขาเรียกอะไรด้านคู่ขนาน ด้านนี้จะยาว a หน่วย อีกด้านหนึ่งจะยาว b หน่วย ด้านนี้นะคะจะยาว b บวกด้วย a นะคะ เป็น a บวก b แล้วกัน a บวก b เพราะว่าการบวกมีสมบัติการสลับที่นะคะ ขอแบ่งฝั่งหน่อยนะคะ เราจะมาดูพื้นที่ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ พื้นที่ เท่ากับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม คางหมู สูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูง ก็คือ a บวก b แล้วก็คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ a บวก b เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่า a บวก b กับ a บวก b เนี่ย มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองโอเค เสร็จแล้วเราก็จะได้พื้นที่ของรูปแรกนะคะ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วย a b บวก a b บวก c กำลังสองแล้วก็พื้นที่อีกฝั่งหนึ่งเราจะได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณด้วย a กำลังสองบวก 2b ab บวก b กำลังสองซึ่งสองรูปเนี่ยมันคือรูปที่ copy มาวางกันก็คือมีพื้นที่เท่ากัน ซึ่งเราจะนำพื้นที่ของทั้งสองเนี่ยมาเท่ากันนะคะ ขอขยับขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณด้วย a b บวก a b บวก c ยกกำลังสองเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วย a กำลังสองบวก2 a b บวกด้วย b ยกกำลังสองทีนี้เราก็จะเห็นว่าเราสามารถตัดอะไรออกได้ก็คือ มีเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะ เราจะต้องทำการอะไร เรานำ2คูณตลอดนะคะ ก็จะได้เป็น a b บวก a b บวก c เท่ากับ a ยกกำลังสองบวก2 a b บวก b ยกกำลังสองเสร็จแล้วเราก็ย้ายข้างนะคะ ย้ายข้าง a b บวก a b เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้ก็จะเหลือเป็น c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก2 a b บวก b ยกกำลังสองบวกด้วย ไม่ใช่ ลบนะคะ ลบด้วย AB ลบ AB ซึ่งสองอันนี้นะคะ ลบลบ ขอจัดใหม่อีกหนึ่งรอบ สองพจน์นี้รวมกันได้เป็น 2ab ฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า c กำลังสองเนี่ย เท่ากับ a ยกกำลังสอง 2ab ลบกับ 2ab หมดนะคะ บวก b ยกกำลังสอง ซึ่งก็เข้าสูตรแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะคะ ซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยกล่าวไว้ว่าให้ ABC นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้ามุม ABC เนี่ยเป็นมุมฉาก แล้ว AC กำลังสองเท่ากับ AB กำลังสองบวก BC กำลังสอง ซึ่งบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ก็คือให้ ABC นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้า AC กำลังสองเท่ากับ AB กำลังสองบวก BC กำลังสอง แล้วมุม ABC เป็นมุมฉากนะคะ ซึ่งจะกลับกันเป็นแบบนี้นะคะ เป็นถ้าแล้วกัน ต่อมานะคะ เราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทกลับกันนะคะ ซึ่งเราจะพิสูจน์โดยใช้ข้อขัดแย้งนะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะสมมุตินะคะ สมมุติให้ A B C นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ที่มุม A B C ไม่เป็นมุมฉากนะคะ ไม่เป็นมุมฉาก แต่ A C กำลังสองเท่ากับ A B ยกกำลังสองบวก B C ยกกำลังสอง ข้อขัดแย้งนะคะ ซึ่งตอนแรกนะคะ สามเหลี่ยม ABC เนี่ยก็จะมีมุม ABC เนี่ยเป็นมุมฉาก ซึ่งเราจะ ลืมใส่หมวกนะคะ ตอนแรกเนี่ยมุม ABC ของเราเป็นมุมฉาก แล้วเราจะทำให้มันขัดแย้ง แล้วก็สมมุติตรงข้ามกันให้มุม ABC เนี่ยไม่เป็นมุมฉาก ซึ่งพอเราทำออกมาเนี่ย ถ้าเกิดข้อขัดแย้งเนี่ย ก็แสดงว่าบทกลับนี้นะคะเป็นจริง เดี๋ยวเรามาลองวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC กันก่อนนะคะ ขอตัววาดแป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้สามเหลี่ยม ABC ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมที่ไม่เป็นมุมฉากที่เราสมมติขึ้นมานะคะ เราจะสร้างอีกหนึ่งรูปนะคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก PQR นะคะ โอเคค่ะ เราได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากอีกหนึ่งรูปขึ้นมาก็คือสามเหลี่ยม PQR นะคะ ซึ่งเราจะให้ด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้นะคะ AB ยาวเท่ากับ PQ แล้วก็ประมาณนี้ ต่อไปนะคะเราก็ไม่รู้ว่าด้าน AC กับ PQ เนี่ยยาวเท่าไหร่ เอ้ย PR ยาวเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราจะมาพิจารณาความยาวโดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ อันนี้ก่อนนะ ก็จะเป็นพิจารณารูปสามเหลี่ยม PQR โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็จะได้ว่า PR ยกกำลังสองเท่ากับ PQ กำลังสองบวกด้วย QR กำลังสอง QR ค่ะ แล้วก็และเนื่องจาก PQ ของเรานะคะ เท่ากับ AB และ QR เท่ากับ BC จะได้ว่าอันเดิมก่อนนะคะ เป็น P R กำลังสองเท่ากับ P Q กำลังสองบวก Q R กำลังสอง ซึ่ง PQ ของเรานะคะ เท่ากับ AB ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น AB กำลังสอง QR ก็คือบวกด้วย BC ซึ่งสองด้านนี้นะคะ บวกกันก็จะได้เป็น AC กำลังสองนั่นเอง แล้วก็ดังนั้นนะคะ PR กำลังสองเนี่ย เท่ากับ AC กำลังสอง ดังนั้น PR จะต้องเท่ากับ AC ด้วย นั่นเอง เราได้แล้วนะคะว่าความยาวของมันเนี่ยเท่ากัน ขอขยับขึ้นหน่อยนะคะ จากที่เราพิจารณาแล้วเนี่ย จะเห็นว่านะคะ จะเห็นว่า รูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ และรูปสามเหลี่ยม PQR นะคะ เท่ากันทุกประการ เท่ากันทุกประการนะคะ โดยความสัมพันธ์ ด้าน ด้าน ด้านนะคะ เพราะว่าด้านทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากัน ต่อไปนะคะ ก็จะทำให้มุม ABC ตรงนี้นะคะ มุมนี้ ทำให้มุม ABC เนี่ย และมุม อ๋อ เราไม่ต้องใส่หมวกแล้วนะคะ เพราะเรามีคำว่ามุมแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ อีกอันหนึ่ง และมุม PQR ซึ่งเป็นมุมที่คู่สมในกันนะคะ คู่สมในกัน ซึ่งจะยังไงคะ จะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะ เท่ากัน แต่มุม PQR นะคะ เป็นมุมฉากใช่ไหมคะ เป็นฉุก <laughs> มุมกับฉากรวมกันเป็นฉุกนะคะ เอาใหม่ เป็นมุมฉาก ซึ่งมุม ABC เนี่ย ข้างต้นเนี่ย เราให้สมมติเป็นไม่เป็นมุมฉาก ซึ่งมุม ABC ไม่เป็นมุมฉาก แสดงว่าก็จึงเกิดข้อขัดแย้ง ดังนั้นนะคะ ทฤษฎีบทกลับของเราเนี่ย เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นดีกว่า เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสเป็นจริงนะคะเสร็จแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ